สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำวิธีการเล่น Pentatonic Minor นะครับ ซึ่งเอามาบวกรวมกันกับ Arpeggio ที่เป็นในทาง Minor นะครับ ผมยกตัวอย่างใน A minor แล้วกันครับ A Pentatonic Minor ก็จะเป็น ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมคัดมาเฉพาะขากลับนะครับ ก็คือ โอเค อาจจะเป็น pull off ก็ได้นะครับ แล้วก็กลับไป C อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ทีนี้เอามารวมกันกับอะไรครับ เอามารวมกันกับ E minor Arpeggio นะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ มีตัว E ตัว G แล้วก็ตัว B นะครับ ตัวที่ 1 ตัว flat 3 แล้วก็ตัว 5 ครับ ทีนี้ผมอาจจะไล่เป็นขากลับนะครับ ก็คือตัว B ตัว G แล้วก็ตัว E นะครับ เอามารวมกันกับ Pentatonic Minor ตะกี้นี้นะครับ A Pentatonic Minor รวมกันกับ E minor Arpeggio นะครับ จะได้ซาวที่กว้างมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะได้ซาวที่ออกไปเป็นตัว 9 นะครับ มันดีกว่าที่เราจะเล่นเป็น Pentatonic Minor อย่างเดียว เช่น อะไรเงี้ย มันอาจจะฟังดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ใส่ Arpeggio ของ E minor เข้าไปนะครับ ฟังดูกว้างขึ้นมาทันที หรือว่าเราจะเอาไปบวกรวมกันกับ ตัวที่เป็น flat 5 ที่เป็น blues note ก็ได้นะครับ ก็คือตัว ก็ได้เหมือนกันนะครับ รวมกัน อาจจะเอาไว้เล่นเป็น lick ส่งตอนจะจบเพลงก็ได้นะครับ เป็น free tempo หรือว่าจะเอาไว้เล่นตอนกลางเพลงที่เป็น solo improvise ก็ได้นะครับ อะไรลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็คือเป็น A pentatonic minor เล่นผสมรวมกันกับ E minor Arpeggio นะครับ ยังไงลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำดูได้นะครับ สวัสดีครับ